สวัสดีครับ วันนี้ จะมารีวิว พระท่ากระดานนะครับ พระท่ากระดาน เก็บ ตามแนววิทยาศาสตร์นะครับ ความเป็นจริงนะครับ ไม่ได้ดูพิมพ์ทรงนะพิมพ์ทรงก็ดูนะครับ ดูว่าใช่ ใช่พระท่ากระดานไหม ตามตำราอาจารย์หนึ่งเขาก็จะบอกว่า คิ้ว นะครับ ไม่ชัดเลยอ่า ตาปูนคิ้วโก่งนะครับตาเหมือนเม็ดข้าวโพด แล้วออกสนิมแดงอันนี้องค์นี้ก็จะแดงแดงออกค้ำนะครับ ส่วนองค์นี้ก็จะออกส้มๆนะครับ บางองค์ที่เห็นรีวิวในอินเทอร์เน็ตหรือขายในอินเทอร์เน็ตนะครับจะแดงเผือกทั้งองค์ อ่าองค์นี้เห็นไหมครับ รอยไขผุดขึ้นเป็นเม็ดๆนะครับ ข้างหลัง จะมีไข่ขาวเกาะนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าไข่ขาวเกาะเนี่ยเป็นไข่ขาวที่ทำขึ้นหรือเปล่า และดูนะฮะอันนี้มีคนติงผมมานะครับว่าเป็นพระปั๊ม ซึ่งหลังเป็นอย่างนี้ตะเข็บเป็นอย่างนี้นะครับ ตะเข็บเป็นอย่างนี้หลังนูนนะครับ ซึ่งผมดูในเชิงช่างแล้วมันไม่ใช่พระพระปั๊มนะครับ พระปั๊มทำไมหลังนูนได้ล่ะครับ แล้วมันจะปั๊มลงได้ยังไงครับจะปั๊มจะขอบแล้วฮะ เห็นไหมครับ คือการเทตะกั่วล้นแม่พิมพ์มานิดนึง นะครับ ส่วนองค์ที่เทไม่เต็มก็มีนะครับ เทไม่เต็ม เทไม่เต็มก็จะหลังจะไม่นูนนะจะเป็นร่องลงไป นะครับ ส่วนพระปั๊มผมเก็บตัวอย่างมาได้แล้ว นี่ พระปั๊ม คมมากครับนิ้วเป็นนิ้วนะครับ คมมาก ดูข้างหลังครับ เห็นไหมครับ มีเหมือนทำรอย รอยหลุมตรงนี้นะครับเขาเรียกอะไรหลุมสะดือเหรอครับ จริงๆเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะทำหรอกเพราะว่าตอกลงไปก็เป็นรอยปั๊ม แต่เขาพยายามตอกเพื่อให้ ด้านหน้านะครับสนิทกับแม่พิมพ์นะครับเพราะตรงนี้เป็นส่วนที่หนานะครับ เป็นส่วนที่หนาเดี๋ยวก็พิมพ์จะไม่ชัด แล้วก็สร้างจากตะกั่วเก่านะครับ ก็คาดว่าน่าจะเป็นตะกั่วที่เก็บได้ที่กุศรีสวัสดิ์นะครับตะกั่วนมนะครับ ก็ไม่อยากให้สนิมไม่อยากให้สนิมมันหายไปนะครับ ก็ถ้ามา มาหล่อใหม่สนิมก็จะหายไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบองค์นี้นะครับ องค์นี้นี่ขี้ไขข้างหลังจะหนาหน่อย เดี๋ยวผมจะ ทดสอบดูนะครับ โดยการ ใช้ความร้อนนะครับ ใช้ความร้อน คือใช้ hot air นะครับ เริ่ม warm เครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวขึ้นกล้องนะครับ พันเอก นะครับ ดูนะครับ ว่าร้อนจริงไหม ความร้อนยังไม่ได้ที่นะครับ เริ่มไหม้แล้วครับ เดี๋ยวเร่งความร้อนอีกนิดนึง ไหม้แล้วนะ ร้อนมือ ผมจะขอขมานะครับ มาทดสอบพระเพื่อเป็น วิทยาทานนะครับ นะครับ ก็ ตัวพื้น พื้นสีโป๊นี้ ที่ว่าเป็นสีโป๊นะครับ ไม่มีควันไม่มี ไม่มีกลิ่นไหม้ออกมานะครับ ซึ่งมันมันจะเป็นลักษณะของผลึกแคลเซียมมากกว่านะครับ แต่สีก็จะเปลี่ยนไปนะครับมีมีรอยไหม้เห็นไหมครับ เริ่มไหม้ไหม้ขึ้นไหม้ขึ้นนะครับ ถ้าเป็นสีโป๊นี่ไม่เหลือแล้วครับ ไหม้ อันนี้ผมลองไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ จะมีจะเห็นจะเห็นรอยแตก เห็นไหมครับ เริ่มสีสีเริ่มค่อยๆเปลี่ยนนะครับ เห็นไหมครับ แต่ถ้าเป็นสีโป๊เนี่ย ไหม้ไปแล้วควันขึ้นด้วยนะครับ แต่อันนี้เขาเป็นเป็นเหมือนปูนนะครับ เป็นเหมือนปูนเป็นเป็นแคลแคลเซียมอะครับ เห็นไหมฮะกระเทาะแล้วครับ กระเทาะออกมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ ให้ดูข้างหลังนะครับ อีกด้านหนึ่งนะฮะเห็นไหมครับ เป็นสีส้มสนิมนะครับ เป็นสีของสนิม ซึ่งอยู่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้เป็นเป็นผลึกที่แข็งนะครับ แข็งมาก ก็จะเรียกว่าแคลไซต์หรือแคลเซียมมานะครับ นะฮะโดนความร้อนแล้วกรอบออกมาเลย ให้ดูเนื้อพระนะครับ ไม่ใช่พลาสติกหรือยางหรือว่า สีโป๊นะครับ เดี๋ยวผมจะหยอดด้วย หยอดด้วย ทินเนอร์ มีทินเนอร์อยู่นะครับ ผมเป็นงานช่าง เห็นไหมครับทินเนอร์ยัง ระเหยเร็วเลย ร้อนไม่หาย ถ้ามาแนวนี้นี่ก็ให้คะแนนไปที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เห็นพื้นไหมครับ พื้นเป็นตะกั่วเก่า อันนี้รอยที่ผมเป่าคราวก่อนนะครับ ดูการผุดของสนิมนะครับ การผุดของสนิม ข้างบนเห็นไหมครับ มีมิตินะครับ มีมิติของเขาอยู่ จะไม่ได้สีเดียว สีเดียวแล้วก็พ่นสีมาแล้วล่ะครับ เห็นไหมครับ มี มีส้มไล่แดงไปเขียวมั่งนะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือ <coughs> รอยปูด รอยปูดของ อ่าไข รอยปูดของไข เห็นไหมครับ มีมิตินะครับ นี่จะเห็น เห็นรอยนูนขององค์พระนะครับ พระองค์นี้น่าจะถูกตีเกมาเพราะว่านี่แหละ ที่อ่า เป็นรอยนูนบอกเป็นภาพปั๊ม เห็นนะฮะเป็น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 เหมือนหัวสิวนะครับ เห็นไหมครับ ปึ๊บ ที่เขาบอกเป็นเหมือนหัวสิวปูดขึ้นมาใช่เลย อันนี้มาส่องครั้งแรกนี่โอ้ ชอบมากเลยนะฮะ เดี๋ยวลองซูมเข้าไปที่สีสนิมส้มๆแดงๆนี่นะครับ หรี่แสงนิดนึงนะสะท้อนนะครับ เนื้อผ้าจะเงามากนะครับ เนื้อผ้าจะเงามันเลย เห็นไหมครับ การไล่เฉดสีเป็นธรรมชาตินะครับ ต่อให้ใช้กล้องพัน เอ็กซ์ มาในการ ปลอมพระ ก็ไม่ได้อย่างนี้หรอกครับ นี่ผมจะเน้นดูเนื้อนะครับ ดูเนื้อ อ่า เห็นไหมมีมีดำๆอะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเป็นคราบลักเก่าหรือเปล่าที่หลุดออกไป นี่ดูด้านหน้าพระนะครับ เห็นไหมครับ เป็นเม็ดไล่ ก็มี มีเหมือนมีมีเม็ดทองด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไข่ไหมไข่ไหม แต่ตรงนี้มี มีแรงเงาเงานะครับ ไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นทองไหม เดี๋ยวผมจะเอาส่งให้จันหนึ่งเขา ใช้กล้องเซมพิสูจน์อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือกล้องพัน เอ็กซ์ ธรรมดาธรรมดา เห็นไหมครับ เขาจะปูดเป็นเม็ดๆนะครับ ปูดเป็นเม็ดๆ เห็นไหมครับ ขึ้นมาสวยมาก ถ้า ที่จริงพระพระเนื้อนี้นะครับ อ่า ผมมีกล้องพัน เอ็กซ์ แต่ผมใช้ สิบ เอ็กซ์ ส่อง ดูพวกสนิมแดงไม่ค่อย ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ ต้องมาขึ้นพัน เอ็กซ์ ถึงจะรู้ว่าเขาไล่เฉดสียังไงนะครับ ถ้าได้เนื้ออย่างนี้แล้วอะ เพราะสนิมแดงอายุต้องร้อยกว่าปีขึ้นนะครับ ถึงจะขึ้นมา ถ้าไม่ได้ร้อยไม่ไม่หลักร้อยนี่ไม่ขึ้นมาขนาดนี้นะครับ อันนี้ก็พระเขาตามประวัติตำนานก็หกร้อยปี หกร้อยกว่าปีกับเจ็ดร้อยปีนะครับ ถ้าพระ อ่า สามร้อยปีก็ขึ้นไม่เยอะนะครับ ถามว่า รักที่เคลือบไว้ทำไมไม่มี ขนาดสนิมไขอะไรดันขนาดนี้รักจะอยู่หรอครับ ทองจะอยู่ไหมครับ อ่าที่ว่าปิดทองมันจะอยู่ไหมครับ มันก็ไม่น่าอยู่นะ อาจจะเกาะอยู่แบบเคลือบๆบางๆ เดี๋ยวให้ให้ดูองค์ ตรงนี้นะครับที่ว่าใช้ตะกั่วเก่าในการตอกนะครับพระตอก ซูมเอาก่อนนะครับ เราก็พยายามทำพิมพ์ทรงให้เหมือนนะครับ อันนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าทำจากเกจิ หลวงพ่อนาคหรือเปล่าหรือว่า หรือว่าเป็นพระที่ตั้งใจทำมา ขาย นะฮะ ดูส สนิมก็มีนะครับมี มีแต่มีไม่เยอะเพราะว่าอะไรครับ ถึงเขาไม่ได้หลอมใหม่แต่เขาก็ใช้วิธีการตอก ซึ่งการการตอกพระปั๊มออกมาเนี่ยสนิมที่เกาะอยู่บนผิวผิวตะกั่วก็ต้องหลุดบ้าง นะครับจะมีไม่เยอะนะ อย่างผมเห็นเห็นในช่อง YouTube หลายคนเอาเอาเอา เอาก้อนตะกั่วนมมาโชว์กันนะฮะ ก็ดูแล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้ขึ้นสนิมอะไรมากนะครับ ไม่เหมือนที่เป็นองค์พระถ้าปั๊มเป็นองค์พระแล้วก็อยู่ในกุอยู่ใน ในพื้นที่อับชื้นอะไรสนิมจะขึ้นมาเยอะมาก แต่ถ้ามาขึ้นทรงใหม่ตะกั่วมันก็ต้องหลุดจากเนื้อ ไอไอสนิมก็ต้องหลุดจากเนื้อนะฮะเห็นไหมครับนี่มีคราบไข่ขึ้นอยู่แก่เริ่มแก่เป็นสนิมเห็นไหม มีมีนะมีสนิม ก็มี นี่เหมือน เม็ดธาตุอะไรสักอย่างหนึ่ง เนี่ยครับตรงหลุมที่ตอกนะเห็นรอยแบบ เห็นเหลี่ยมเลยล่ะครับเห็นเหลี่ยมการตอกเลย แล้วพระเนี่ยก็หลังจะแบน พระนี่หลังจะแบนราบเลยนะ จะไม่มีมิติครับไม่เหมือนพระหล่อพระหล่อเขาก็ต้องมีมีต่ำมีสูงไม่ได้แบนอะไรอย่างนี้นะ สนิมก็ค่อนข้างจะหายไปเยอะ ซึ่งตะกั่วน่าจะได้มาจากถ้ำหรือว่าจากกุที่เขาขุดเจอกันนั่นแหละ ตะกั่วเก่าแน่นอน แต่มาขึ้นรูปใหม่ ขึ้นรูปใหม่ โดยที่ไม่ไม่ผ่านการถลุงก็จะเหลือสนิมอยู่ แต่สนิมก็หลุดไป แต่ถ้าถลุงนี่ก็ไม่เหลือความเก่าแล้วครับ มาต้มใหม่ก็หายไปเลย นี่นะฮะ เทียบระหว่างพระที่เอาตะกั่วเก่ามาปั๊ม กับพระที่ปั๊มมาแต่ก่อนนะฮะ สนิมแตกต่างกันเลยนะครับ จะไม่จะไม่เต็มองค์พระเป็นแดงๆเปื้อๆเห็นบาง เห็นบางเพจนะฮะพระร่วงเอ่ยอะไรเอ่ย สนิมขึ้นมาแล้วแตก แตกลาน ดูเหมือนซีโป๊แตกอะครับใช่ไหมครับ ต้องเอามาขึ้นกล้องอย่างนี้ดูก่อนนะฮะ เบื้องต้น เสร็จแล้วก็ต้องเอาไป เพื่อความชัวร์ก็ยิงยิงด้วยกล้องเซมก่อนนะฮะไปเห็นไหมเห็นไหมครับ ต้องไปดูว่าไอ้เนี้ยมันเป็นสารเคมีไหม มันเป็นสีโป๊ไหมอ่าแล้วก็ตะกั่วเขาจะมีธาตุอะไรของเขาแฝงอยู่นะครับ ในการถลุงโบราณที่ที่อ่าเขาไม่ได้สกัดดีนะครับ ก็ต้องมีธาตุอะไรอื่นเห็นไหมครับเพราะถ้าถ้าถ้าเขาถลุงดีคงไม่มีสนิมแดงอย่างนี้นะครับ สังเกตขั้วแบตเตอรี่นะครับ ถ้าเป็นตะกั่วดีๆรุ่นใหม่ๆ แบบถลุงได้ที่เหมือนบ้านอ่าเหมือนเหมือนยุคยุคสมัยใหม่อ่ะมันขึ้นไข่นะครับ ขึ้นไข่ขาว แต่ไม่เห็นมีสนิมแดงนะฮะมันก็ฟูๆนะ อันนี้ผุดขึ้นตลอดเลยนะครับ เนี่ยผุดขึ้นตลอด แล้วก็อ่าจะเป็นขุยเป็นแป้งติดมือเลยนะครับ ถ้าถ้าไม่ได้จับนานนะครับ แล้วก็จะขึ้นใหม่อีกมาเดี๋ยวยังไงติดตามต่อที่อ่าใช้เทคโนโลยีเซมนะครับ ในการพิสูจน์องค์พระอีกทีหนึ่ง ขอบคุณครับ